ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับใน YouTube Channel ของผมนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุปกรณ์ mobile journalist ของผมครับซึ่งได้มาฮะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือเป็น อุปกรณ์กล้องที่ รุ่น M240 เป็นกล้องของเยอรมันนะฮะซึ่งผมก็จะนำเลนส์นะครับ ขนาดหรือว่าระยะของมันนี่คือ 35 f2 นะ35 มล f2 นะครับมาใช้กับกล้อง เมาส์ M นะครับนี่คือตัวอย่างของกล้องที่ว่าเป็นเมาส์ M นะฮะ และก็ จะเปิดให้ดู นะ ซึ่งมันสวยงามมากอุ้ยชน มันสวยงามมาก กับเลนส์ตัวนี้เป็น 35 f2 Summicron นะครับ เลนส์สัญชาติเยอรมันนี่ก็ขึ้นชื่อนะฮะว่า โอ้โหมันคมมากนะ แล้วระยะนี้ก็เป็นระยะแบบว่าครอบจักรวาลด้วยนะครับ ผมก็เลยมาแกะกล่องให้ดู นะครับ นี่นะฮะกล่องมันก็เป็นประมาณนี้ นี่ พอออกมาครับก็จะเจอนี่ เห็นไหม เจอถุง ทำมาค่อนข้างดีครับ ปึ๊บนี่เลย โพะ นะฮะ นี้ มันมีอะไรบ้างเมื่อกี้นี้ อ๋อมีคู่มือ ของมัน นะครับบอกรายละเอียดของเลนส์ นะครับ แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่นี่เลย ชุบ นี่ครับ ไฮไลท์มันคือเจ้าเลนส์ตัวนี้นี่แหละ35นะครับ35 f2 Summicron สวยงามมาก สีเงิน ระยะ35ผมใส่ฟิลเตอร์ไปแล้ว นะก็มาใส่กับเลนส์ กับกล้อง M เมาส์ M สวยมาก ดูสิฮะ ทีนี้ ในถุงมันมีอะไรบ้างล่ะ อ๋อมันมีฝาข้างในด้วย ออกมานี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้ ไอ้ตรงฝาครอบด้านหน้านะ เราก็มาใช้นี่แทน ก็หมุน เนี่ยฮะ หมุน แล้วก็ใช้แบบนี้ โอ้เข้าท่าไหม สวยดีนะ มันคือศิลปะนะครับ ซึ่งผมมันชอบมาก เลนส์สัญชาติเยอรมัน มันถ่ายรูปมาแล้วคม เดี๋ยวคงได้เห็นตัวอย่างครับจากเลนส์ ต่างๆนะครับที่ ผมมีโอกาสได้นำมาใช้งานนะครับ ก็ไปใช้ประโยชน์นะครับในงานสารคดีงานข่าว งานท่องเที่ยวนะครับที่ผมก็ทำอยู่เป็นประจำแล้วฮะ นี่ครับติดไว้ก่อนเดี๋ยวนะ ใส่อย่างนี้ไหม โอ้โหสวยงาม นี่ครับก็มาให้ดูกันนะฮะ สำหรับเลนส์35แกะกล่องให้ดูก่อน เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยให้ดูประสิทธิภาพด้วย นะครับว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เป็นยังไง แต่ว่าบอกเลยว่ามันเจ๋งอะเรื่องของการออกแบบขนาดของมัน นะครับเล็กมากแต่ว่าเราบอกเลยนะฮะว่าราคาสูง นะ ราคาสูงเหมือนกัน ครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาแกะกล่อง เลนส์35 1.4 FLV ให้ดูด้วยนะฮะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับใน YouTube Channel ของผมนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ อุปกรณ์ Mobile Journalist ของผมครับซึ่งได้มาฮะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือเป็น อุปกรณ์กล้องที่ รุ่น M240 เป็นกล้องของเยอรมันนะฮะซึ่งผมก็จะนำเลนส์นะครับ ขนาดหรือว่าระยะของมันนี่คือ 35 f2 นะ35 มล f2 นะครับมาใช้กับกล้อง เมาส์ M นะครับนี่คือตัวอย่างของกล้องที่ว่าเป็นเมาส์ M นะฮะ และก็ จะเปิดให้ดู นะ ซึ่งมันสวยงามมากอุ้ยชน มันสวยงามมาก กับเลนส์ตัวนี้เป็น 35 f2 Summicron นะครับ เลนส์สัญชาติเยอรมันนี่ก็ขึ้นชื่อนะฮะว่า โอ้โหมันคมมากนะ แล้วระยะนี้ก็เป็นระยะแบบว่าครอบจักรวาลด้วยนะครับ ผมก็เลยมาแกะกล่องให้ดู นะครับ นี่นะฮะกล่องมันก็เป็นประมาณนี้ นี่ พอออกมาครับก็จะเจอนี่ เห็นไหม เจอถุง ทำมาค่อนข้างดีครับ ปึ๊บนี่เลย โพะ นะฮะ นี้ มันมีอะไรบ้างเมื่อกี้นี้ อ๋อมันมีคู่มือ ของมัน นะครับบอกรายละเอียดของเลนส์ นะครับ แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่นี่เลย ชึบ นี่ครับ ไฮไลท์มันคือเจ้าเลนส์ตัวนี้นี่แหละ35นะครับ35 f2 Summicron สวยงามมาก สีเงิน ระยะ35ผมใส่ฟิลเตอร์ไปแล้ว นะก็มาใส่กับเลนส์ กับกล้อง M เมาส์ M สวยมาก ดูสิฮะ ทีนี้ ในถุงมันมีอะไรบ้างล่ะ อ๋อมันมีฝาข้างในด้วย ออกมานี่ฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้ ไอ้ตรงฝาครอบด้านหน้านะ เราก็มาใช้นี่แทน ก็หมุน นี่ฮะ หมุน แล้วก็ใช้แบบนี้ โอ้เข้าท่าไหม สวยดีนะ มันคือศิลปะนะครับ ซึ่งผมมันชอบมาก เลนส์สัญชาติเยอรมัน มันถ่ายรูปมาแล้วคม เดี๋ยวคงได้เห็นตัวอย่างครับจากเลนส์ ต่างๆนะครับที่ ผมมีโอกาสได้นำมาใช้งานนะครับ ก็ไปใช้ประโยชน์นะครับในงานสารคดีงานข่าว งานท่องเที่ยวนะครับที่ผมก็ทำอยู่เป็นประจำแล้วฮะ นี่ครับติดไว้ก่อนเดี๋ยวนะ ใส่อย่างงี้ไหม โอ้โหสวยงาม นี่ครับก็มาให้ดูกันนะฮะ สำหรับเลนส์35แกะกล่องให้ดูก่อน เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยให้ดูประสิทธิภาพด้วย นะครับว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เป็นยังไง แต่ว่าบอกเลยว่ามันเจ๋งอะเรื่องของการออกแบบขนาดของมัน นะครับเล็กมากแต่ว่าเราบอกเลยนะฮะว่าราคาสูง นะ ราคาสูงเหมือนกัน ครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาแกะกล่อง เลนส์35 1.4 FLV ให้ดูด้วยนะฮะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ